สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบัส Channel คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสวนผักไฮโดรโปนิกส์เนาะค่ะ ที่ปลูกในกล่องโฟมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ รถบัสก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรถบัส Channel แหน่เด้อค่ะ มี green cos ขึ้นฉ่ายแล้วก็ผักเสริมบ้านเราเนาะค่ะ แล้วก็มีไอ้ แล้วก็มีผักกาดหอมสีม่วงเนาะค่ะ กล่องโฟมเราก็ซื้อนำร้านที่เขาขายอาหารทะเลเนาะค่ะ หรือบ่ก็ไอ้สั่งในแอปส้มก็ได้ค่ะพี่น้อง ส่วนปุ๋ยเราส่วนปุ๋ยเราก็ใส่ปุ๋ย เอ บี เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผ้ายางที่เรารองก็เป็นถุงขยะเนาะค่ะ ถุงดำค่ะ ส่วนเห็นเป็นใสๆนั่นพอดีมีผ้ายางปลูกเห็ดเนาะค่ะ มันเหลือแล้วก็เลยเอามาตัดใส่เนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งระบบรากเพิ่นกำลังกำลังขาวเลยค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งในกล้องอาจจะดำจักหน่อยเนาะค่ะ แต่เบิ่งข้างนอกนี่รากขาวงามคือหยังนี่ค่ะพี่น้อง เราก็ปลูกไว้แค่สิบกว่ากล่องหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ไว้ปลูกไว้ข้างบ้านเนาะค่ะ กำลังใหญ่เลยค่ะ ชุดนี้กำลังใหญ่เลยค่ะ มีชุดหนึ่งเป็นขึ้นฉ่ายขายออกไปเบิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขายให้ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ นี่ค่ะรากงามงามค่ะพี่น้องค่ะ พอดีเลี้ยงเจ้าแฝดมันเบื่อเบื่อเบื่อเนาะค่ะ ก็เลยหาแนวเฮ็ดเนาะค่ะ ผ้ายางมุงบังแดดเราใช้เป็นไอ้ผ้ายางที่เราปลูกเห็ดเนาะค่ะ พอดีมันเหลือค่ะ เลยเอามาบังแดดไว้ให้ก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะข้างบ้านอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกมีแค่สิบสิบกว่าลังหนึ่งค่ะพี่น้อง กำลังงามเลยค่ะ เราก็ศึกษาใน YouTube เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับผู้ใดที่อยากเฮ็ดลองเข้าศึกษาเบิ่งใน YouTube เนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาสอนเพาะเมล็ดเนาะค่ะ แต่ช่วงนี้ยังยากยากอยู่ค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ทันได้ว่างปานใดเนาะค่ะ ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ่ายเบิ่งผักกำลังเขียวงามเลยค่ะพี่น้อง บางบางอย่างก็มีไอ้ มีเขาเจ้าจองไว้แล้วเนาะค่ะ เช่น นี่ค่ะ green oak เขาเจ้าจองไปเฮ็ดสลัดโรลเนาะค่ะ รากกำลังยะกำลังสิยาวเลยค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนนี้ก็ผักผักเสริมบ้านเราเนาะค่ะ ถ้าจำบ่ผิดเขาเจ้าเอิ้นผักเสริมนี่ล่ะเนาะค่ะ กำลังเพาะเลยค่ะ กำลังแตกใบเนาะค่ะ กำลังแตกยอดเลยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นต้นกล้าเพิ่งได้สิบกว่ามื้อเนาะค่ะ กำลังสิใหญ่ค่ะพี่น้องกำลังสิได้ลงปลูกอีกแล้วค่ะ ค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้รถบัสก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ มื้อหน้าฟ้าใหม่ยังมาพ้อกันคือเก่าเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาสอนปลูกเนาะค่ะ สอนเอาลง เอาลงปลูกว่ามันเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้บ๊ายบายเด้อค่ะ